หลังจากที่พระนารายณ์ปราบนนทกตัดหัวนนทกเรียบร้อยแล้ว นนทกจึงไปเกิดเป็นโอรสของท้าวลัสเตียนและพระนางรัชดาเทวี ชื่อว่าทศกัณฐ์แปลว่าผู้มี10 หู มีน้องชาย2 คน ชื่อพิเภกและกุมภกัน และมีน้องสาวชื่อนางสัมมนักขา ต่อมาทศกัณฐ์ได้ไปศึกษาพระเวทกับฤาษีโคบุตร แล้วก็ได้ครอบครองเมืองชื่อว่า เมืองลงกา โดยมีมหาสมุทรเป็นขอบเขต เมื่อทศกัณฐ์ได้ความดีความชอบจากการช่วยทำให้เขาไกรลาสกลับมาตั้งตรงอีกครั้ง จึงได้ทูลขอพระแม่อุมาเป็นบำเหน็จในผลงานของทศกัณฐ์ครั้งนี้ แต่ความทะลึ่งของทศกัณฐ์ก็ได้ทำให้ตัวเขาและเหล่าเทพเจ้าเทวดาทั้งหลายเดือดร้อนไปตามๆกัน จนกระทั่งพระนารายณ์ต้องออกอุบายให้ทศกัณฐ์นำพระแม่อุมาไปคืน และเปลี่ยนเป็นสาวงามคนอื่นแทน สุดท้ายก็ได้นางมณโฑมาแทนพระแม่อุมา เมื่ออยู่กินกับทศกัณฐ์นางมณโฑก็ตั้งท้อง3 ครั้ง ครั้งแรกได้ลูกชายชื่อรณภักดิ์หรือที่รู้จักกันในชื่อว่าอินทรชิต ลูกคนที่สองของนางมณโฑกับทศกัณฐ์เป็นลูกสาว และถือเป็นคนสำคัญของรามเกียรติ์เลย คือนางสีดา เพราะเมื่อนางสีดาเกิดมาแล้วก็ร้องว่าหลานราบถึง3 ครั้ง พิเภกผู้เป็นน้องชายได้ทำนายดวงชะตาไว้ว่านางสีดานี้ในภายภาคหน้าจะเป็นกาลกินี สร้างความอัปยศแก่ทศกัณฐ์และกรุงลงกา ก่อนที่จะลงมาเกิดเป็นนางสีดา เธอคือพระลักษมีเป็นมเหสีเอกของพระนารายณ์ที่อวตารลงมาเกิดเพื่อเป็นคู่ครองพระนารายณ์หรือก็คือพระรามนั่นเอง ณ กรุงอโยธยาในครานั้นท้าวทศรถผู้ครองนครมีอายุมากแล้ว ทั้งมีมเหสีถึง3 นางคือ พระนางเกาสุริยา พระนางกยเกสี และพระนางสมุทรเทวี แต่พระองค์ก็หาได้มีพระโอรสธิดาไว้สืบราชวงศ์ไม่ ท้าวทศรถได้นำความนี้ปรึกษากับเหล่าฤาษี ซึ่งพระฤาษีได้ทูลว่าควรจะทำพิธีบวงสรวงขอพระโอรสธิดาจากเทพเจ้า ด้วยวิธีการกวนข้าวทิพย์ ท้าวทศรถจึงจัดพิธีการกวนข้าวทิพย์อย่างยิ่งใหญ่ภายในกรุงอโยธยา เพื่อวอนขอสิ่งที่พระองค์ปรารถนา พระอิศวรจึงมีพระบัญชาให้พระนารายณ์อวตารลงมาเกิดเป็นพระโอรสแห่งท้าวทศรถ ซึ่งพระยาอนันตนาคราชผู้เป็นพระแท่นบรรทมของพระนารายณ์ก็ขอติดตามไปด้วย เมื่อพิธีเสร็จสิ้นท้าวทศรถจึงแบ่งก้อนข้าวทิพย์ให้แก่มเหสีทั้งสามของพระองค์ แต่เหลือข้าวก้อนสุดท้ายหนึ่งก้อน ข้าวทิพย์เหล่านี้มีกลิ่นหอมหวนอย่างมาก จนฟุ้งไกลไปถึงกรุงลงกา นางมณโฑมเหสีของทศกัณฐ์ได้กลิ่นข้าวก็ร่ำร้องอยากกินให้ได้ มิฉะนั้นตนต้องขาดใจตายเป็นแน่ ทศกัณฐ์จึงมีบัญชาให้นางกากานาสูรสมุนของตนไปโฉบเอาก้อนข้าวทิพย์มาให้นางมณโฑ เมื่อมเหสีแห่งท้าวทศรถรวมทั้งนางมณโฑได้กินข้าวทิพย์เข้าไปทำให้ทุกนางตั้งครรภ์สร้างความดีใจให้กับท้าวทศรถและทศกัณฐ์อย่างมากพระนางเกาสุริยาได้ประสูติพระโอรสองค์โตคือพระรามหรือพระนารายณ์อวตารลงมาเกิดนั่นเองพระนางกยเกสีประสูติพระโอรสองค์รองคือพระพรตหรือจักรแห่งพระนารายณ์มาเกิดนั่นเองและพระนางสมุทรเทวีประสูติโอรสแฝดคือพระลักษณ์คือพระยาอนันตนาคราชของพระนารายณ์ลงมาเกิดนั่นเองและพระสัตตรุษคือคทาพระนารายณ์มาเกิดนั่นเองและสุดท้ายนางมณโฑก็ประสูติพระธิดาทรงโฉมงดงามยิ่งคือนางสีดาคือพระลักษมีอวตารลงมาเกิดนั่นเอง ทว่าชีวิตวัยทารกของนางสีดามิได้อยู่สุขสบายเป็นพระราชธิดาแห่งกรุงลงกาเพราะเมื่อนางประสูติออกมานางก็ร้องว่าหลานราบถึง3 ครั้งพิเภกกราบทูลว่านางสีดาจะนำภัยพิบัติใหญ่หลวงมาสู่วงยักษ์ทศกัณฐ์จึงสั่งให้ใส่นางสีดาในผอบลอยน้ำไปเพราะยังไม่อาจหักใจประหารธิดาในไส้ของตนนางนี้ได้ ผอบทองลอยน้ำไปเรื่อยๆถึงอาสมของฤาษีชนกผู้ครองกรุงมิถิลาเปิดดูพบเด็กทารกหญิงหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูอยู่ภายในทว่าฤาษีชนกนั้นในขณะนั้นครองเพศฤาษีอยู่ไม่สะดวกจะเลี้ยงนางสีดาจึงได้นำผอบทองฝังดินพร้อมขอให้พระแม่ธรณีช่วยดูแลรักษานางด้วย 16 ปีต่อมาฤาษีชนกตั้งใจนิวัตนครเพื่อครองกรุงมิถิลาตามเดิมจึงได้ทำพิธีไถคราดดินหาผอบทองที่พระองค์ฝังดินไว้คันไถไปติดผอบข้าวเหล่าทหารจึงได้ขุดขึ้นมาเมื่อเปิดออกก็พบหญิงสาวรูปร่างหน้าตาสะสวยโฉมงามอย่างที่หาที่เปรียบเปรยไม่ได้สวยงามที่สุดและงดงามยิ่งกว่านางใดในโลกนี้ทั้งจริตกิริยาก็เรียบร้อยน่าชมฤาษีชนกจึงได้รับนางเป็นพระธิดาแห่งกรุงมิถิลาพร้อมประทานนามให้นางว่าสีดาที่แปลว่ารอยไถ เมื่อนางสีดาเจริญถึงวัยอันควรแล้วนับได้ว่าเป็นสตรีที่มีความงามยิ่งกว่านางฟ้าในสวรรค์ผู้ใดพบเห็นก็ต่างพากันตะลึงในความงดงามของนางท้าวชนกพระบิดาคิดจะจัดพิธีสยุมพรให้นางสีดาพระธิดาจึงได้เป่าประกาศหาผู้ที่จะสามารถยกธนูโมลีหนักพันแรงคนยกได้ถ้าผู้ใดทำได้จะยกนางสีดาให้อภิเษกในครานั้นมีเจ้าชายหนุ่มสองพระองค์นามว่าพระรามและพระลักษณ์อยู่ร่วมด้วยพระรามจึงมีพระดำริจะลองยกธนูโมลีนั้นดูแต่ทันใดนั้นเองพระรามได้จ้องมองผ่านม่านพบกับนางสีดาที่นั่งอยู่อีกฝั่งด้วยบุพเพสันนิวาสทำให้ทั้งสองมีใจรักภักดีต่อกันทันทีธนูโมลีนั้นมีเพียงพระรามและพระลักษณ์ที่ยกได้แต่พระลักษณ์ทราบดีว่าพระรามและนางสีดามีใจต่อกันจึงแสร้งทำเป็นยกธนูไม่ขึ้นในที่สุดพระรามและนางสีดาก็ได้อภิเษกกันอย่างถูกต้องตามประเพณี เมื่อนิวัตกลับอโยธยา พระรามก็ต้องพบกับข่าวร้าย ด้วยเล่ห์เหลี่ยมนางกุจีข้ารับใช้ของพระนางกายเกสี ซึ่งเกลียดชังพระรามมาแต่เด็ก นางกุจีหลอกล่อให้นางกายเกสี ขอท้าวทศรถให้พระพรตโอรสของนาง ขึ้นครองบัลลังก์ก่อน ซึ่งท้าวทศรถเสียใจมาก แต่พระองค์เคยได้รับการช่วยเหลือจากนางกายเกสี ตั้งแต่ครั้งเมื่อท้าวทศรถยกทัพไปรบกับพญายักษ์ปาทูทัน โดยมีนางกายเกสีตามเสด็จไปด้วย ขณะเข้ารมรันพันตู พญายักษ์ปาทูทันแผลงสอนไปถูกเพลารถของท้าวทศรถจนหักสะบั้น นางกายเกสีเห็นดังนั้น จึงกระโดดลงจากรถแล้วใช้แขนของนางสอดแทนเพลารถ จนกระทั่งท้าวทศรถทำการรบชนะและฆ่ายักษ์ปาทูทันได้สำเร็จ ท้าวทศรถซาบซึ้งในความจงรักภักดีของนางกายเกสี จึงให้สัจจะว่าสิ่งใดที่นางประสงค์ พระองค์จะจัดหาให้โดยทันที พระองค์จึงจำยอมทำตาม พร้อมขับไล่พระรามออกเดินป่าเป็นฤาษีถึง 14 ปี พระรามและนางสีดา และพระลักษณ์ที่ขอติดตามไปด้วยจึงออกไปผจญความทุกข์ยากในป่า ทำให้สุดท้ายท้าวทศรถก็ตรอมใจตาย พระรามและนางสีดาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แม้ว่าจะอัดคัดขัดสนบ้าง จนกระทั่งวันหนึ่ง นางสัมมนักขายักษ์ไม้น้องสาวทศกัณฐ์มาเห็นรูปโฉมพระรามก็หลงรัก เที่ยวพาขอพระองค์เป็นสวามี แต่พระรามปฏิเสธ เพราะมีนางสีดาอยู่แล้ว นางสัมมนักขาโกรธจึงด่าทอทุบตีนางสีดา พระลักษณ์โมโห จับนางสัมมนักขาตัดหูตัดจมูกแล้วปล่อยไป นางสัมมนักขาแค้นเคืองไปฟ้องพี่ชายของตน พร้อมกับพรรณนาความงดงามของนางสีดา ให้ทศกัณฐ์ฟังจนทศกัณฐ์อยากได้อยากครอบครองในตัวของนางสีดา โดยที่ไม่รู้ว่านางสีดานั้นคือลูกสาวของตัวเองที่เกิดมาแล้วพูดคำว่าผ่านลาภที่ตนเองสั่งให้ใส่ผอบปล่อยทิ้งไป เพราะจะนำความวิบัติมาสู่ตน และหมู่ยักษ์ตามคำทำนายนั่นเอง ทศกัณฐ์สั่งให้มารีดแปลงเป็นกวางทองไปล่อหลอกพระรามพระลักษณ์ออกจากอาสม แล้วตนเองก็ไปลักพาตัวนางสีดา มาอยู่ที่สวนขวัญ กรุงลงกา นางสีดามีรักมั่นคงต่อพระราม จึงไม่ยอมเป็นชายาของทศกัณฐ์ทำให้เกิดสงครามระหว่างมนุษย์และยักษ์ปะทุขึ้น จนคำทำนายในวัยเด็กของนางสีดาที่เป็นภัยมาสู่เหล่ายักษ์ก็เป็นจริงขึ้นมานั่นเอง